สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายเวนิช ปูวงศ์ เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่อง การเมืองเช่นเดิม ประเด็นแรก วันนี้นายไพโรจน์โชติเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธาน พิจารณา อัตราค่าจ้าง ขั้นต่ำ ของกระทรวงแรงงาน วันนี้ก็ได้แถลงออกมาชัดเจนว่า ทางคณะกรรมการอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ของกระทรวงแรงงานมีมติ เป็นที่เรียบร้อยจะปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ตามเรทลดหลั่นกันไป แต่ที่ได้ปรับสูงสุดคือ จังหวัดภูเก็ตสามร้อยเจ็ดสิบบาท ส่วนตัวเลขต่างๆนั้น ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย พี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานคงได้ติดตามข่าวตามสื่อต่างๆแล้ว แต่ที่ผมยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยก็คือว่า นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนอย่างนี้นะครับว่า ตามข้อเรียกร้อง ของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน นำโดยสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย และ กลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออก ซึ่งเราเน้นย้ำมาโดยตลอดว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ต้องปรับอัตราเท่ากันทั่วประเทศ เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนและพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานอย่างนี้นะครับว่า ทำไม เราถึงเรียกร้องให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เรทเท่ากันทั่วประเทศ เหตุผล ไม่ว่าจะเป็น ราคาสินค้า ในห้าง ใหญ่ๆตามหัวเมืองต่างๆในเซเว่นอีเลฟเว่นในร้านชำต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสบู่ยาสีฟัน ผงชูรสน้ำปลา เวลาปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนั้นราคาสินค้าก็จะปรับขึ้นตามไปด้วยซึ่ง ราคา ผงชูรสน้ำปลายาสีฟันสบู่ผงซักฟอก ปรับขึ้นราคาเท่ากันทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ขึ้นเฉพาะภูเก็ตไม่ใช่ขึ้นเฉพาะกรุงเทพ แต่ปรับขึ้นราคาเท่ากันทั่วประเทศ มาม่าปรับขึ้นราคาเท่ากันทั่วประเทศนี่คือเหตุผลหลักว่า ทำไมเราถึงเรียกร้อง ให้มีการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศ เพราะราคาสินค้าไม่ได้แยกว่าจังหวัดไหนได้ปรับค่าจ้างขั้นต่ำน้อยจะขึ้นน้อยจังหวัดไหนได้ป้าปรับค่าจ้างขั้นต่ำมากจะขึ้นมากปรับขึ้นเรทเท่ากันทั่วประเทศครับ ผงซักฟอกที่ชลบุรี ผงซักฟอกที่ขอนแก่นผงซักฟอกที่นครศรีธรรมราชผงซักฟอกที่เชียงใหม่ปรับขึ้นราคาเท่ากันเหมือนกันครับ นี่คือเหตุผล ที่ทำไมเราถึงเรียกร้องให้ปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศ แต่ทุกยุคทุกสมัย การปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็จะเป็นเรท โดยเอาบรรทัดฐาน อะไรมาพิจารณา ก็ไม่มีความชัดเจน มันจึงทำให้ ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนเมืองกับคนชนบทนั้น ต่างกันลิบลับ ค่าจ้างก็ไม่เท่ากัน ราคาสินค้าขายเท่ากัน คนในเมืองอุตสาหกรรมชลบุรีกรุงเทพลาดยองฉะเชิงเทราสมุทรปราการนั้น ได้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่สูง มีกำลังซื้อ แต่พี่น้อง ตามหัวเมืองต่างๆตามจังหวัดต่างๆที่โรงงานอุตสาหกรรมน้อยนั้น กำลังซื้อแทบไม่มีครับ ประชาชนคนไทยจึงลืมตาอ้าปากไม่ได้ และการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทุกปีนั้น สิ่งที่คณะกรรมการอัตราค่าจ้างขั้นต่ำกระทรวงแรงงานซึ่งเป็นด่านสุดท้ายก่อนนำเสนอครม.พิจารณานั้นก็คือ จะปรับ มากกลัวในทุนอยู่ไม่ได้ แต่ไม่เคยมีคำถามว่าปรับเท่าไหร่ กรรมกรพี่น้องผู้ใช้แรงงานถึงจะอยู่ได้ การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนั้น ตลอดระยะเวลาที่มีการปรับมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้สะท้อนถึง ความเป็นจริง ข้อเสนอที่สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเสนอกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออกพี่น้องผู้ใช้แรงงานงานองค์กรต่างๆเสนอนั้น เราได้นำ ข้อมูลที่เป็นจริง มาประกอบการนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็น ค่าครองชีพของพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงานค่าเช่าบ้านค่ารถค่าอินเทอร์เน็ต ค่ารักษาพยาบาล และปัจจัยอื่นๆที่เป็นปัจจัยหลักหลัก ในการ ใช้ชีวิตประจำวันแต่สิ่งนั้นไม่เคยมีกระทรวงแรงงานหยิบยกขึ้นมา ดูแม้แต่ครั้งเดียว นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าและพี่น้องกรรมกรผู้ใช้แรงงาน ที่รักทั้งหลาย ถ้า การเมือง ทุนอยู่เหนือรัฐ ทุกสิ่งทุกอย่าง การที่รัฐจะออกนโยบายไม่ว่าจะเป็นปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำออกกฎกติกากฎหมายต่างๆนั้น สิ่งที่คิดสิ่งที่นำมาเป็นข้อมูลข้ออันดับแรกก็คือ นายทุนจะอยู่ได้ไหม เรื่องเหล่านี้เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ของสังคมต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ การปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต้องสะท้อนข้อมูลที่เป็นจริง ไม่ใช่ข้อมูล หัวเฉลี่ย ที่กระทรวงแรงงานใช้ทุกวันนี้ เอาเงินเดือนเจ้าของร้านทองกับเงินเดือน กรรมกรรายวันมาถัวเฉลี่ยหารกัน ซึ่งมันไม่ยุติธรรมครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยและพี่น้องกรรมกร ทุกคน ถ้าเราไม่มีตัวแทนเราเข้าไปเป็นเสนาบดีไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นสส เรื่องเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดนี่ชวนคิดชวนคุยประเด็นแรก ประเด็นที่สอง เรื่องตัวประกันที่ กลุ่มติดอาวุธฮามาสได้จับไป ซึ่งตัวประกัน พี่น้องชาวไทยที่เช็คได้นั้นมีจำนวนสามสิบเอ็ดคน ถูกปล่อยตัวมาแล้วยี่สิบสามคนเหลืออีกแปดคน โดยอิสราเอลแจ้งข่าวล่าสุดว่ายุติการเจรจาและถล่ม ฮามาส ปาเลสไตน์อย่างหนักหน่วง โดยคนไทยอีกแปดคน ที่เช็ครายชื่อได้นั้นยังไม่รู้ชะตากรรมครับ นี่ก็เป็นห่วงอย่างยิ่ง ว่าพี่น้อง คนไทยอีกแปดคนนั้น โดนจับและคุมขังอยู่ที่ไหนบ้าง ก็แสดงความเป็นห่วงไปยังญาติพี่น้องที่ยังรอคอย ตัวประกันคนไทยอีกแปดคนในการเดินทางกลับประเทศไทย ก็ต้องรอความหวังว่าจะมีการหยุดยิงและปล่อยตัวประกันอีกหรือไม่ ขอส่งกำลังใจ ให้ญาติพี่น้อง ให้พี่น้องตัวประกันคนไทยทั้งแปดคน ปลอดภัยและได้กลับประเทศไทยในเร็ววัน วันนี้ผมก็มาชวนคิดชวนคุย เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ